สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังแฟนรายการทุกๆท่านนะครับมื้อนี้พอกันเป็นวันเสาร์ที่สี่กันยายนสองพันห้าร้อยสิบสี่นะครับช่วงนี้ฝนก็ยังคงตกนะครับอาจจะขยับจากทางตะวันตกขึ้นไปทางตะวันออกในช่วงกลางวันเพิ่มมากขึ้นนะครับจะได้ก็ตามฝนก็ยังคงไหลอยู่นะครับตัวการสำคัญนะครับเกิดจากอย่างมาเบิ่งข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยากันนะครับ จากแผนที่ของกดอากาศผิวพื้นร่องมรสุมได้พาดผ่านภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮาเข้าสู่หย่อมความกดอากาศ ต่ำบริเวณทะเลอ่าวตังเกียนะครับหรือว่าประเทศเวียดนามตอนบนๆนะครับลักษณะนี้นะครับประกอบกับช่วงนี้นี่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมมีกำลังปานกลางและก็ยังคงพัดต่อเนื่องนะครับให้ในฝนที่เกิดในช่วงนี้ก็เกิดบ่ายค่ำและก็ช่วงกลางคืนเป็นส่วนหลายนะครับมาเบิ่งข้อมูลดาวเทียมนะครับภาพดาวเทียมก็เห็นว่าช่วงบ่ายมานี่นะครับ ฝนที่ตกก็อยู่ทางตอนบนๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทางจังหวัด หนองคายอุดรธานีกาฬสินธุ์สกลนครบึงกาฬนะครับหรือว่านครพนมเองนะครับมาเบิ่งเรดาร์ขอนแก่นนะครับจากเรดาร์ขอนแก่นกลุ่มฝนที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยทางด้านตะวันออกแล้วก็ค่อนไปทางตอนบนๆนะครับไล่มาตั้งแต่นะครับทางด้านจังหวัดอุดรธานีนะครับอุดรธานีก็ไปหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์ลงมานะครับแล้วก็ด้านตะวันตกก็ยังคงมีนะครับเกิดขึ้นอยู่บริเวณทางจังหวัดชัยภูมิจังหวัดเลยนะครับก็ยังคงมีเกิดขึ้นอยู่นะครับขอนแก่นเองนะครับนั่นด้านซีกตะวันตกกับขอนกลางที่สิหลายนะครับแต่อำเภอชุมแพ ไปนะครับ เรดาร์สกลนครนะครับก็จะเห็นชัดขึ้นทั้งด้านซีกตะวันออกนะครับจะได้ก็ตามนะครับมื้อนี้เป็นทุ่งมืออื่นฝนก็ยังคงหลายอยู่นะครับโดยภาพรวมแล้วมื้อนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮาจะมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองและก็ฝนหนักในบางแห่งนะครับโดยภาพรวมก็อยู่ที่ร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่นะครับส่วนมากกับบริเวณจังหวัดบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนม ชัยภูมินคร กาฬสินธุ์ขอนแก่นเองนะครับแล้วก็หนองคายนะครับจังหวัดเลยก็มีทางด้านซีกตะวันตกนะครับอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสต่ำสุด อยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับการกระจายของอุณหภูมิกับอุณหภูมิสีสูงก็อยู่ทางตอนล่างๆด้านตะวันออกหรือขยับมาตอนกลางๆนะครับอุณหภูมิไม่ได้แตกต่างกันหลายนะครับ สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง องศาก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ใกล้เคียงกันนะครับ สำหรับตลอดสัปดาห์นี้ฝนก็ยังคงหนาแน่นอยู่นะครับมื้อนี้วันที่สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบยังคงมีฝนหลายนะครับแต่หลังจากนั้นนะครับวันที่สิบเอ็ดไปนี่ ฝนจะเริ่มหน่อยลงนะครับบ่ได้อยู่ในรายการนี้นะครับก็คาดการไว้ตั้งแต่วันที่สิบฝนจะเริ่มลดลงสิบเอ็ดลดหน่อยลงไปจะได้ก็ต้องติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับพยากรณ์อากาศมื้อนี้เพียงแค่นี้ก่อนพบกันใหม่มื้ออื่นสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน